สวัสดีค่ะเก๋โปรโมชั่นมิตซูเก๋จะพามาชมนะคะ เจ้า 4 ประตูนะคะ ตัวเตี้ยนะคะ อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ที่เก๋มาจัดโปรโมชั่นนะคะ กับ Mitsubishi Triton Double Cab กับในรุ่นของโปรนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 722,000 บาท คันนี้เป็นสีเทานะคะ เพิ่มค่าสีอีก 7,000 บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถ 13,900 บาทนะคะ ลงแม็กซิ่งๆให้เลยนะคะ มีลายให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ในส่วนของตัวรถนำเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีนะคะ มาพร้อมกับแรงม้านะคะ เรียกว่าจัดมาให้เต็มเหมือนกันนะคะ 150 แรงม้า แรงบิด 330 นิวตันเมตร คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ที่แต่งอะไรบ้าง ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เก๋ด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ด้านหน้าคันนี้เป็นปี 2025 แล้วนะคะ ก็มีความในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกเป็นสีดำเงานะคะ ตัวกระจังนะคะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมด้วยช่องตะแกรงนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ในตัวของบนตัวกระจังนะคะคันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นอะคริลิกนะคะคำว่ามิตซูคันนี้ใส่เป็นสีดำมีสีให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้สีไหนก็จัดได้เลยนะคะ โลโก้มิตซูนะคะ ที่เป็นโครเมียมใหญ่ ๆ แบบนี้ ตัวไฟนะคะ ก็เป็นไฟแบบ 2 สเต็ปนะด้านบนนะคะ เป็นไฟวิ่งกลางวันนะคะ ตัวของโคมไฟใหญ่นะคะ เป็นแบบ LED โปรเจคเตอร์นะคะ ตัวของขอบคิ้วนะคะที่เป็นตัว C นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมด้วยไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ ด้านข้างนะคะล้อเดิมนะคะ จะเป็นล้อกระทะนะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นแม็ก18นะคะ ลายก็ลูกค้ามีลายให้ลูกค้าลูกค้าเลือกลายได้เลยนะคะ ตัวของไซส์ยางคันนี้นะคะ ใส่อยู่ที่ 26550 R18 นะคะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็น 26555 R18 นะคะ ก็สามารถ request ได้เลย ตัวของกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ตัวกระจกนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ ในตัวของกระจกปรับและพับไฟฟ้านะคะ คันนี้ติดตั้งกันสาดเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มนะคะ ติดตั้งเป็นฟิล์มของเซรามิกไฮคูลนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ มือเปิดเป็นสีดำเงานะคะ ติดตั้งนะคะเป็น เบ้ากันรอยนะคะ กันรอยเล็บของลูกค้า อันนี้เป็นของศูนย์นะคะ ก็มีความลายเคปล่าสวยๆนะคะ กันกระแทกด้านข้างมีให้แล้ว ตัวไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ เป็นไฟโคมไฟใหญ่ ๆ นะคะ 3 step เลยนะคะ มือเปิดฝากระบะท้ายนะคะ ก็เป็นดำเงาในรุ่นของตัวโปรนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย แล้วก็มีที่ล็อกของฝากระบะท้ายนะคะ โลโก้มิตซูนะคะ ที่เป็นโครเมียมสวยๆหล่อๆนะคะ แล้วก็มีคำว่าไททันที่เป็นโครเมียม คันนี้มีกันชนหลังมาให้แล้วนะคะสำหรับในรุ่นของโปรนะคะ ก็เป็นแบบ two-tone ดำเงานะคะ ตัดด้วย บรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ห้องโดยสารของในรุ่นของตัวโปรนะคะ ตัวคอนโซลสีดำด้าน เน้นในเรื่องของการใช้งานเก๊เก็บของด้านหน้ามีให้นะคะ แล้วก็มีช่อง เอาไว้วางของด้านหน้ามีให้นะคะ จอกลางนะคะเป็นแบบสัมผัสเชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของภาษาไทยแล้วนะคะแอร์นะคะก็ใช้งานง่ายโดยการใช้หมุนนะคะ ช่องชาร์จไฟนะคะ USB มีให้ 1 จุด Type C 1 จุดนะคะ แล้วก็ตัวของชาร์จไฟนะคะ 12 โวลต์มีให้ 1 จุด ตัวคอนโซลตรงกลางนะคะที่เป็น เกียร์นะคะ ก็จะเป็นเหมือน ให้ความสปอร์ตนะคะ โดยที่เป็นลาย Kevlar พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ มีปุ่มฟังก์ชันเครื่องเสียงนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยทางด้านซ้ายนะคะ ตัวของพวงมาลัยนะคะ ยังสามารถปรับระดับนะคะ ได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลใหญ่ ๆ เลยนะคะ กุญแจในรุ่นของโปรให้ถึง 2 ดอกนะคะ ที่เป็นรีโมทนะคะ ตัวของ Start Stop มีให้นะคะไฟหน้ายังปรับระดับสูงต่ำได้นะคะเผื่อลูกค้านะคะ ที่บรรทุกของหนักแล้วทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ ยกขึ้นหรือว่าเชิดขึ้นนะคะ ยังสามารถปรับ ตัวโคมไฟนะคะ ให้ลงมาได้ด้วย
พาชมรอบคันไปแล้วนะคะสำหรับไททันในรุ่นของตัวโปร ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เก๋ฝากเบอร์โทรไว้นะคะ 0837131888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยค่ะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube นะคะ ชื่อช่องเก๋โปรโมชั่นมิตซูเดี๋ยวครั้งหน้าเป็นรุ่นไหน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ